สวัสดีครับนะ วันนี้มาแต่เช้าเลยครับผม วันนี้เอาเรือลงเลยนะครับ เรือโฟมครับ เขียดสดเหมือนเดิมครับผม เขียดสดนะครับ ลองดูจะมีตัวเปล่านะครับ ตกนานๆเลยครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับมีเวลา โดนนะครับนะ กว่าจะโดนนะครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มาตั้งแต่เช้านะครับ ออกมาตั้งแต่ ตี 5กว่า ตี 5:40ตอนนี้ 8:30ครับเพิ่งได้ตัว หาตัวยากมากนะครับ เพิ่งโดนตัวเดียวนะมาตั้งแต่เช้า ครับผม เก็บปลาครับลุยกันต่อครับผม จะมีตัวอีกหรือเปล่า ครับนะ ดูผลงานวันนี้นะครับได้ตัวเดียว ในวันละตัว พอได้เผาครับ เก็บเรือเรียบร้อยครับผมเรือเรา เป็นโฟมนะครับแผ่นโฟม เอามาเรียงต่อกันครับ โอเคครับผม งานวันนี้ก็ได้ตัวเดียว นี่ครับ หนองนี้ก็ทั้งตกทั้งยิงที่เดียวกันนะครับ ไม่ค่อยมีที่ไป ไม่ค่อยมีหมายช่วงนี้ ตามทุ่งนาก็ยังไม่มีน้ำนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมา ลุ้นกันใหม่ครับผม สุดยอดครับ